นั่นแหละประเด็นเลย ความว่างเกิดได้จากสองกรณี ว่างกรณีแรกคือว่างที่เกิดจากสิ่งที่เรามีสติไปรู้มัน เรามีกำลังกับมันมากๆ
ครับ
เช่นบางคนมีสมาธิกับมันมากๆ เราไปรู้มัน เพราะนั้นเราว่าง อะไรมันจะเข้ามาแทรกแซงไม่ได้ ยิ่งเรามีตัวรู้ที่เราฝึกฝนมามากขนาดไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะ เรามีสัญญา มีความคิดกับมันมากขนาดไหน เรามีปัญญามากขนาดไหนเนี่ย เราจะรู้และรู้ทัน สติก็จะเกิด ยิ่งทำสมาธิเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ามันว่าง เราจะรู้สึกถึงความว่างในสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมา แต่ปรากฏว่าพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เราก็จะสังเกตได้ว่าจังหวะที่เราอยู่ในสติในสมาธิสูงมากๆ
ครับ
เราจะว่างได้ดีมากๆ จะมีปิติ มีปราโมทย์ มีความสุขมากๆ แต่วันที่เราออกมาจากสมาธิ และเราไม่สามารถดำรงสติได้เนี่ย
ครับ
เราจะไม่ว่าง
จริงๆมันว่างจากคือถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเป็นเป็นอาการอย่างที่คุณบีบอกใช่ไหมครับคืออาการอาการว่างที่เกิดจากการทำสมาธิกับสมถะใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่าเราสังเกตตรงเนี้ยไอตัวที่สงบอยู่อะเราก็จะรู้ว่ามันสงบด้วย
อืม
โดยที่เราไม่ต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไป
อ่า เพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะเล่าให้ฟังว่าว่างมันมีสอง สองเวนะ
ครับ
ว่างเวแรกก็คือเวลาเรากำลังกำหนดในการที่เรามีสติ มีสมาธิกับมัน ใช่ไหมฮะมันก็เกิดความว่างขึ้น
ครับ
อ่า ซึ่งก็เขาก็จะเรียกว่าฌาน แต่ความว่างอีกแบบหนึ่งคือว่างแบบที่เราไม่ได้เอาใจเราไปแทรกแซง
ครับ
เราไม่ได้เอาความคิดไปรู้ เราไม่ได้เอาสัญญาไปกำหนด
อือฮึ
สิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่าอาการทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นมันยังดำรงอยู่ สิ่งนี้เป็นข้อแตกต่างว่าเวลาเราไปบอกว่าเปี้ยงเราไปรู้ปุ๊บแล้วมันดับทันทีเลย เราจะเห็นอาการมันดับ เราจะเกิดเห็นว่ามันเกิดแล้วมันดับ
ครับ
มันต่างกับว่าเวลาเรารู้แค่ชำเลืองจริงๆ แค่สังเกตจริงๆเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ได้เห็นการเกิดดับ มันจะเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
ตั้งอยู่แบบ
การแสดงอาการของมันเนี่ย
สืบเนื่องไปแบบนั้น
แตกต่างกัน
ครับ
อืม อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ เอ่อ ใช้คำว่านักปฏิบัติแล้วกันเนาะ
<laughs> เขาบอกไม่เข้าใจ
อ่า ถ้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถาม ถามคุณน้าให้จบก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้เนาะ แต่ว่าเนี่ยต้อง ต้องเล่าให้ฟังนี้ก่อนว่า เวลาเราบอกว่าเราดูสภาวะ เราเข้าใจถึงสภาวะ เราเห็นมัน เราบอกว่าเราไม่ได้แทรกแซง แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราไปเห็นปุ๊บแล้วมันดับ มันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ครับ
อ่า งั้นถ้าเราไปเห็นแล้วมันดับปุ๊บ หรือมันมีอาการที่มันเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บ จากการที่เราไปรู้เนี่ย แสดงว่าเราไม่ได้ทำแค่รู้ละ เราไม่ได้เป็นแค่คนชำเลืองละ
ครับ
แต่เราไปแทรกแซงจังหวะมัน
อืม
มันก็ทำให้สิ่งสิ่งนั้นมันตายตัว รู้ปุ๊บต้องดับ รู้ปุ๊บต้องดับ อย่างเงี้ย เพราะจริงๆแล้วเนี่ย อาการหรือสภาวะที่มันสำแดงหรือมันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเพื่อให้เรารู้ เพราะฉะนั้นพอเราไปรู้ปุ๊บ มันไม่ดับ
อืม
มันต้องไม่ดับ อืม ถ้ามันทำให้มันดับ เราจะไม่เห็นเหตุและปัจจัยของการเกิดของมัน และมันจะไม่เป็นไปตามลำดับขั้น แปลว่าบางทีมันไม่ได้เกิดจากที่เรารู้ว่ามันมีเวทนาก่อน บางทีมันไม่ได้เกิดจากว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ บางทีมันอาจจะเกิดจากสังขารก่อน บางทีมันอาจจะเกิดจากวิญญาณก่อน ก็เป็นไปได้
อืม
อืม เพราะฉะนั้น
ถูกครับ
ไอ้ข้อตรงนี้เป็นสิ่งที่เวลาคนปฏิบัติมากๆ หรือว่าได้ยินศัพท์พวกนี้บ่อยๆอ่ะ มันจะหรือว่าจำมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย การที่เอาไปใช้เนี่ย
อืม
มันสุ่มเสี่ยงน่ากลัวอยู่เหมือนกัน สิ่งที่ที่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ยมันมันถูกแหละ มันงดงามมันอ่ะ มันก็เลยเป็นอันหนึ่งที่พระอาจารย์ชานนท์จะพูดบ่อยๆว่า ไอ้หลงผิดเนี่ย มันแก้ได้ แต่หลงถูกเนี่ย
หลงถูก
แก้ยากมาก เพราะอะไรก็ถูก อะไรก็ถูก อะไรก็ถูก ถูกหมดเลย
ครับ
ถูกอะไรอ่ะ ถูกที่กูเนี่ยแหละ
ถูกที่เรา
ถูกที่เราเนี่ยแหละ เพราะเราคิดว่าทำแบบนี้ถูก ทำแบบนี้ถูก
ครับ
มันก็เลยจริงๆแล้วมันต้องมีตัวเช็ค
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเช็คจากนี้ก่อนว่า ถ้าพอเราไปจัดการไปสนใจใส่ใจกับเรื่องพวกนี้ ถ้าคนฟังแล้วมันมันยากนะ ง่ายๆก็คือว่า เอาใหม่ขออนุญาตย้อนเนาะ ว่าเวลาเราดูพวกนี้ ว่าเราบอกว่า โอ้ยดูขันธ์ห้าดูขันธ์ห้า มันไม่ได้แปลว่า อ๋อ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเรากำลังใช้ใช้ความคิดเราอะไปไปพยายามเข้าใจมัน
ค่ะใช้ความคิดใช้สัญญา
อืม
แต่สิ่งที่เราควรจะรู้นี่ย้อนก่อนนะ
ครับ
ก็คือย้อนว่าสิ่งที่เราควรจะรู้คือรู้อาการของมัน
ค่ะ
อืม
อาการอะไรอ่ะ อาการอะไร
อาการของอาการของรูปคืออะไรบ้างใช่ไหม
อ่า มีอะไรมั่ง
อาการของรูปเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเนาะว่ารูปเนี่ยย่อยลงไปเล็กสุดเนี่ยมันคือดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นก็พูดถึง
อืม อืม อาการของดินน้ำลมไฟคือ
ตึงร้อนอ่อนเอ่อ
เย็นร้อนนอนแข็ง
เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหย่อน
โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรู้ก็คือให้สังเกตร่างกายว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งจบ
อืม
อีกสี่ตัว
สังเกตยังไง
อ๋อ อีกสี่ตัวก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม
อ่า
เวทนาก็คือชอบไม่ชอบเฉยๆนี่คืออาการของเวทนา
ชอบไม่ชอบเฉยๆอ่า อาการเวทนาอาการสัญญาคือ
ค่ะ อาการของสัญญาก็คือจำ
จำได้จำไม่ได้
จำได้หรือว่าจำไม่ได้
จำได้จำไม่ได้ อ่า อาการของสังขารคือ
ยึดหรือไม่ยึด
อ่า ของเราไม่ใช่ของเรา และอาการของวิญญาณคือ
รู้หรือไม่รู้
รู้หรือไม่รู้ งั้นเวลาพิจารณาให้พิจารณาที่อาการของมัน ไม่ยากเนาะ ยัง
มันจะมันจะกลับไปที่ที่พี่บีเคยบอกก็คือ
กำลังอ่านอยู่
อืม
สี่สองสองสอง
ใช่
สูตรง่ายๆ
อ่างั้นจริงๆไม่มีมากคืออะไรที่มันผุดขึ้นมากายกับใจเราอ่ะที่มันเป็นปัจจุบันน่ะเราก็รู้สิ่งนั้นแล้วเรียกว่ารู้สภาวะสภาวะมันเป็นของสดสดร้อนร้อน
อ่า สี่สามสองสองสอง
ต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ามันเป็นของสดสดร้อนแปลว่าเวลาถ้าเราไปนั่งท่องอ่ะมันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นใช่
มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้น
อืม
แต่ถ้าเราไปนั่งท่องว่าอ๋ออันนี้คือรูปอันนี้คือเวทนามันไม่สดละ
มันเป็นต้องคิดเอา
มันอ่ามันมัน
ใช่
มันดีเลย์
จะผ่านกระบวนการในสมอง
มันจะ
อ่า
หนึ่ง
ผ่านนู่น
หนึ่งขยึก
ถูกถูก
ผ่านสัญญา
แล้วมันก็ไปค่อยไปต่อ
ถูกถูก
สังขาร
อ่า
อันนี้ก็ไม่ใช่แล้ว
นั่นแหละก็คือย้อนกลับไปว่าเวลาเรามานั่งท่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเราไปพยายามรู้เนี่ยมันไม่สดละ ในขณะเดียวกัน
ต้องรู้ซื่อๆใช่ไหมคะ
เราที่คุยไปตอนแรกว่าอาการเหล่านี้มันมันไม่สามารถดำรงอยู่ได้ใช่ไหมมันไม่เที่ยงแล้วมันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราไปรับรู้มันก็คือว่าเราต้องเห็นกระบวนการให้ครบถ้าเราเห็นกระบวนการไม่ครบแสดงว่าเรามีการแทรกแซงของมันเกิดขึ้น กระบวนการของมันที่อาการที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติก็คือทุกอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยการเจ็บร่างกายก็เหมือนกันร้อนก็เหมือนกันเย็นก็เหมือนกันชอบก็เหมือนกันไม่ชอบก็เหมือนกันจำได้เหมือนกันหรือจำไม่ได้ของของเราไม่ใช่ของเราเนี่ย
อืม
อาการเหล่านี้สภาวะเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นและต้องตั้งอยู่และต้องดับไป ด้วยเหตุและปัจจัยบางอย่าง นี่คือตรงนี้เพราะนั้นไอความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจริงมันเป็นเรื่องจริงมันก็คือรู้ว่าในยามปกติเนี่ยจะเป็นแบบไหน เวลามันผิดปกติเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องมองให้เห็น เนาะเออไม่ไม่งงไหม
ไม่งง
เออ
ไม่งง
ของของผมงง
ง่ายขึ้นไหม อะไรนะอ่า
<laughs> ของ
คือ ได้ได้วิธีสังเกตได้วิธีสังเกตเพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าถ้าอย่างที่พี่บีบอกนะถ้าถ้ารู้โดยไม่แทรกแซงจริงๆ
ผมพูดงง
มันก็จะไม่มันจะไม่ดับเลยเดี๋ยวนั้นแต่มันก็จะเห็นอาการของมันที่ดำเนินอยู่
อืม
เราค่อยๆดับลง
มันเป็นปัญหาจริงๆเวลาคนไปปฏิบัติหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาบอกว่าเขาไปไปนั่งทำไปมีสติไปสวดมนต์หรือไปนั่งสมาธิอ่ะแล้วมันเกิดอาการแบบคุณน้าพูดอ่ะว่าเห็นปุ๊บมันดับ
อืม
โอ้โหรู้สึกดีเห็นปุ๊บมันดับเราบอกเราไม่ได้ไปแทรกแซงนะแต่เห็นปุ๊บมันดับ นะเวลาเราไปเห็นแล้วอาการทั้งหลายแหละแล้วกำลังโกรธอยู่โกรธอยู่ไปดูปุ๊บแล้วมันดับเลยคนคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ไม่ใช่นะ และในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้ามันเป็นความโกรธในระดับที่เราควบคุมได้เออมันดับถูกต้องไม่ไม่เถียงเลย
อืม
อืม
แต่ว่าเวลามันโกรธจนมัน
ควบคุมไม่ได
มันเอาไม่อยู่อ่ะ
้
มันปี๊ดมากมันแบบอะไรควบคุมไม่อยู่อ่ะแล้วอยู่ดีบอกไปรู้แล้วมันดับไม่มีใครทำได้หรอก
อืม
ถ้ามันเห็นและปัจจัยมันทำให้ปี๊ดถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะมันคุมไม่ได้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นหน้าท่าทีของเราจะทำแบบไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งเวลาคนไปปฏิบัตินี่คือเห็นได้ชัดมากมนุษย์ป้าก็จะจะผุดขึ้นมาในโลกนี้เยอะขึ้นเพราะอย่างนี้แหละพอไปมันมีสมาธิไปกดไง
อืม
มีสมาธิมีสติมันไปรู้ไปรู้ไปรู้รู้รู้ปุ๊บมันดับหมดเพราะเรามีสติเนี่ยมีสติเนี่ยเราสามารถสร้าง ไอ้สร้างสติได้ตลอดเวลาก็ดี
อืม ครับ
ถูกไหมแต่ในความเป็นจริงเราเราไม่ได้มีสติตลอดเวลาถูกปะเราไม่ใช่พระอรหันต์นะ
อืม
อืมพอมันไม่ใช่เนี่ยจังหวะที่เราหลุดออกมา เรากำลังอะไรดีวะหงุดหงิดหิวข้าวอยู่อย่างเงี้ยสติหลุดอย่างเงี้ยโหด่าเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยคือการที่เราไปมีสติมีสมาธิควบคุมอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเจอความว่างแล้วคนคิดว่านี่แหละใช่แล้วถูกทาง
อืม
อันนี้น่ากลัวมากเราจะกลายเป็นหลงถูกทันทีเลย อืมงั้นถ้าเป็นไปได้จริงๆแล้วอ่ะเราควรจะรู้เบื้องต้น รู้ท่ามกลางและรู้จุดสิ้นสุดของมันแปลว่ารู้แจ้ง
ครับ
อ่ารู้แจ้งหรือรู้จริง ต่างกับรู้ทันเวลาเราแค่รู้ทันมันดับแต่ถ้าเรารู้แจ้งหรือรู้จริงเนี่ยเราจะเห็นกระบวนการของมันตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เห็นเบื้องต้นเห็นท่ามกลางและเห็นในที่สิ้นสุดของมัน สิ่งนี้มันจะว่างที่แท้จริง อืมมันต่างกันเพราะถ้าสมมติเราเห็นกระบวนการมันทั้งหมดเนี่ยมันจะว่างแบบว่า ขอโทษนะไม่รู้ฟังแล้วเข้าใจป่ะคือมันจะว่างแบบว่าคุณมีสติหรือไม่มีสติอย่างเงี้ยมันก็ว่างอ่ะ
อืม
อืมโกรธอยู่ก็ว่างได้อะไรเงี้ย เออ ไม่ยากใช่ไหม
กลับกลับไปที่อะไรนะ
เต็มเลย
ความความรู้ทันนี่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่เห็นแล้วมันดับลงไปด้วยกำลังของ สมถะที่มันเยอะเกินไปด้วยหรือเปล่า
ใช่คือคนตีความว่าสมถะมันแปลว่าท่านต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวอ่ะซึ่งไม่ใช่นะบางทีการที่เราไปกำหนดแล้วไปเพ่งอ่ะเนาะศัพท์ของครูบาอาจารย์บางท่านบอกไปเพ่ง ไปเพ่งให้มันดับคือพยายามไปกำหนดสติ กำหนดสติกำหนดสมาธิ เออกำหนดกำหนด ตั้งใจรู้ ไปรู้แล้วก็บอกว่าอืมไม่เป็นไรฉันไม่ทำอะไรฉันรู้แล้วนะไอ้ฉันรู้แล้วนั่นนี่แหละ
ก็คือมีตัวตนขึ้นมาแล้ว
ใช่
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พุทธเจ้าเคยทดลองมาละตอนที่ท่านออกไปใหม่ๆเนี่ยก็ไปเรียนใช่ไหมกับอาจารย์อาราธดาบสกับอุทกดาบส ก็สอนให้ทำแบบอย่างเงี้ยแหละให้มันสงบให้มันมีสติมีสมาธิตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าก็เจอความว่าง โอ้มันว่างแบบโอ้โหมันว่างมันโล่งมันมันว่างมากก็คิดว่าอันนี้ใช่แล้วแต่เอ๊ะทำไมจังหวะที่มันออกมามันดันไม่ว่างวะ มันไม่ใช่แล้วบอกว่า ถ้ามันใช่มันต้องว่างตลอด อ่าประเด็นคืออย่างนั้นแหละเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เราทำแบบว่าเราตั้งใจรู้เรากำหนดรู้เราหมายรู้จนมากจนเกินไปเนี่ย มันก็เป็นทางตึงใช่ไหม ไม่ทำเลยก็ไม่ได้เลยเลยเพราะนั้นการถางทางสายกลางเนี่ยไอความสมดุลที่มันพอดีพอดีเนี่ย แค่ไอ้รู้รู้เนี่ยไอ้ที่คำว่ารู้เนี่ยมันเถียงกันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะว่าไอ้รู้เนี่ยมันรู้แค่ไหน
อือฮึ
นั่นแหละคือ คือมันเป็นสิ่งที่เราพูดมาได้เพราะมันเป็นการพูดข้ามอายตนะ อืมถ้าเราพูดถึงเรื่องปากเนี่ยตาเนี่ยมันเห็นใช่ไหมมันเห็นกระทบรูปแต่การที่บอกรู้เนี่ย
อืม
ด้วยความที่มันไม่มีอะไรที่มันจับต้องได้อย่างเงี้ย เออมันก็เลย ระบุยากนิดนึงแต่ถ้าใครได้ทดลองทำเนี่ยประสบการณ์แรกที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นแบบคุณน้าเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่คุณน้าทำเนี่ยโคตรเทพ ใช่ไหมเออการที่สามารถรู้ได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขออนุญาตเรียนตามตรงว่ากลัวว่ามันจะกลายเป็นหลงถูกอืมเพราะว่าเราไปรู้แล้วมันดับ
ครับ
เราไปรู้แล้วมันดับแล้วก็หลายๆครั้งที่บอกว่าไปรู้ปุ๊บแต่เรามาเรารู้แล้วนะเราไม่ทำอะไรไอ้เราไม่ทำอะไรเนี่ยแหละมันก็เป็นการที่เราไม่ต้องการทำอะไรอย่างหนึ่ง
อืมอืมเข้าใจ
อืม ไอ้สิ่งเหล่านี้เวลาเวลารู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะติดกับความว่างติดกับความว่างแล้วก็ติดกับสิ่งที่เรารู้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็แต่บอกว่าน่าจะน้อยคนมากที่ทำได้อย่างอย่างคุณน้า <laughs> อืม
แต่ก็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 เห็นแล้วนะ
ฮะ
ที่คุณบีพูดมาก็แบบปึ้งขึ้นมาเลย
อืม
ทีนี้ก็ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะที่ที่ที่พอพอคุณบีพูดปุ๊บก็ทำงานหมดเลยทุกอย่างทำงานแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ยึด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 
อืม
เห็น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 เลยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ <laughs> นั่นแหละ
เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยจริง
<laughs>
มาเลยจริง
ทุกคนทุกคนต้องผ่าน
ขึ้นเลย
ผ่านประเด็นนี้มาหมดอยู่แล้วเวลาทำเนี่ยซึ่งแสดงว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาเขาเห็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเห็นกระบวนการเห็นขันธ์ที่ชัดเจน
อืม ครับ
เนาะแล้วก็แยกกายแยกใจได้อ๋ออันนี้คือการทำงานส่วนกายนะนี่การทำงานส่วนใจนะแต่ถ้าเราเห็นความสัมพันธ์มันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำยังไงที่ใจเราจะไม่แทรกแซงนี่มันยากมากเลยนะ
ยากครับยาก
ใช่ไหมเพราะเราบอกว่ามีการหยิบแล้วมีการปล่อยอันนี้คือการกระทำทั้งหยิบและปล่อยแต่ไอ้ที่บอกว่าไม่หยิบและไม่ปล่อยเนี่ยคือแค่รู้อ่ะมันเราไม่ไม่ได้มีการศึกษาที่ไหนสอนแบบนี้อ่ะเออ
ผมพยายามอย่างเดียวก็คือพยายามจะไม่ทำแต่ว่าไอ้การพยายามจะไม่ทำกลายเป็นพยายามที่มันทำที่มันทำอยู่
เออ ถูก ใช่ครับ
มันพยายามที่จะไม่ทำถูกไหมครับ
ใช่ อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เข้าใจแล้ว
ครับ
สาธุ
เป็นแบบเป็นความพยายามแบบเกสโนวาครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
พยายามที่ไม่พยายาม
โอ้โห
เอา
เหมือนแบบวันวันนี้รู้สึกสว่างวาบเลย
ดีดี
อืมเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจค่ะพี่บี